าย
คำเตือนเขื่อนต่ำต่ำเคืองไม่รู้จะเรียกอะไรเรื่องของมึงคลิปนี้มีเสียงดังถ้าไม่ชอบเสียงดังให้แนะนำให้ปรับเสียงคลิปนี้ให้ลงไม่งั้นจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ โอ้ย
โอ้ยอันนี้ก็โหดจัด
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผม Craftman แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น SCP Secret Lab กันนะครับตอนนี้ผมกำลังไล่การ์ดคนหนึ่งอยู่กันนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งโดน
ตาย
การ์ดเขาฆ่าผม ถามว่าเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับเอาตายละก็เป็นเกม SCP ที่เราจะเล่นเป็นทีมนะครับทีมแต่ละทีมจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับอย่างเช่นผมเป็น
แต่
zombie
นี่ตอนนั้นตา
หรือ SCP เราก็ต้องไปฆ่าคนทุกคนกันนะครับ ตอนนี้เราหาคนกันดีกว่า914
เข้าไปโดนดักเปล่า
เข้าไปไอ้เข้าไปให้ซอมบี้เข้าไป
เออลืมไปแหกประตูได้
914ไหนวะ เดี๋ยวไปช่วย โอ้ตอนนี้คนในเซิร์ฟยังน้อยอยู่นี่หว่า โอเคผมอยากจะบอกว่าผมรอตรงนี้มานานมากเมื่อไหร่มันจะเปิดประตูสักที
ตัวข้างในกลางนะ
รอมานานมากๆเลยมันจะเปิดประตูตอนไหนวะ
เป็นไงเหลืออะไรไหม
เอาเปิดแล้วเสร็จกู
เอ้ย ปิดประตูแม่ง
ตอนนี้เข้าไปให้ซอมบี้ไป
เดนบายบอกครับเดนบาย
เงี้ยได้ ฟังได้
เอาดิเอาดิเอาดิ
บอก กูได้ทั้งวันนะไม่มีคนเปิดกูได้ทั้งวันนะ
ผมตาย โอเคผมคิดว่าเราไปเริ่มตาต่อไปเลยว่ะ
อัพของรอละ
โอเคผมได้เกิดใหม่แล้วนะครับผมเป็นนายเทมฟ็อกนะครับ
ยามาโตะขาช่วยหนูหน่อย
สุดยอด แต่กูเป็นยศที่กากที่หมาเลยกูเป็นแค่ private เอง
คีออสยิงคีออสยิงคีออส
โอ้ยยิงกูทำไม เคออสบ้านพ่อมึงกูเกือบตาย
คีออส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 ยิงคีออส
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีเคออสยิงเคออสยิง
โอ้โหจะตายแล้วไม่มียาแล้วพี่ เหลือหนึ่งละ
ไม่มียาเหรอ
ไม่มีแล้วหมดละโอ้ใช้โชว์จัดผมไปหายาข้างล่างละ
แมงปอยอ่ะ
พี่พูดอะไรนะพี่ ที่เป็นหมาจิ้งจอกเลยพี่จะลองเหมียวทำไม กลัวละ
เสียงใหม่เสียงใหม่
Yo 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 welcome Thailand โอ้ yo yo yo
เป็นบอยผมให้นั่งเลย
เฮ้ยขาวขาวด้านหน้าขาวด้านหน้า
โอ้ยถ้าพี่เฮลมีเป็นเฟรมบอยผมนั่งตักเลยเชี่ยขาวก็หมอไอ้สัตว์ เอาดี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 
เอาหมอมันเอาหมอมันโอ้ยมันเอากูตาย
เอา
สุดท้ายเราก็ต้องเกิดเป็น zombie แล้ววะ ไอ้ชาวมาอยู่เป็นเพื่อนมึงละ
ตรง
นี่อะนี่อะตบตบตบกระโหลกตบกระโหลก โอ้ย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 
ชาร์จชาร์จ
เอ้ากูไม่ได้กดเอ้ากู
เอาเรียบร้อยเหี้ยขาดเลย
เอ้ากูไม่ได้กดกูไม่ได้กด F ไว้เหรอวะ
หัวทิ่มเลยเหี้ย
เออกาดอยู่ไลท์ตัวหนึ่ง แล้วก็เคออสเคออสก็อยู่ในนี้แหละอยู่แถวนี้เลยปืนลูกซอง
ไม่ใช่ว่ามึงเก็บสปายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอเราก็นึกว่ากดห้ามชุบไปแล้วอยู่ๆเราก็เกิดมาใหม่เฉยเลย
ยังอยู่เวฟเปิดเคออนไง
จะปิดคม โอ้ไม่ได้ปิดประตูเลยว่ะ
ในไลท์มีการ์ดอยู่นะอย่าลืม
เอาโมจิ
ข่าวตาอะไรอ่ะ
แต่ละเสียงปืนเสียงปืนมาเสียงปืน
เดี๋ยวกูไปเช็ค surface ดีกว่าเผื่อแม่งมีคนเล่นเกมงูอยู่
เสียงปืนเสียงปืนมาเสียงปืนเฮ้ยนี่ไง zombie
ซอมบี้ซอมบี้
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ว่า
เจอตรง gate
โอ้ย
ตรง checkpoint อะ
โอ้ย
checkpoint
ปิดประตูเลยอ่ะไม่ได้ปิดประตูเลย
การ์ดอยู่ไลท์ท้าย
โมจิโมจิ
เดี๋ยว ไม่เก็บตายเฮียแม่ง
โมจิครับโมจิครับ
ว่านี่คนเนี่ย นี่ไงตัวท้าย
กูให้โอกาสฆ่าตัวตายต้นกูให้โอกาสฆ่าตัวตายงม2 เมตรเพื่อฆ่าตัวตาย
รถเกิดรถเกิด
ต้นตรงไปเลี้ยวขวาได้ไมโคร
รถเกิด
ชิบหายไป
ต้น
ที่เห็นรถวิ่งมาเหรอ
เออ
ดีนะดีนะชิปพอยต์เปิดอ่ะ
ไม่เปิดก็
เอ้ยนั่น
ให้เขาเปิดให้แล้วเราค่อยไป
บอกแล้ว
รอฉันด้วยสิจ๊ะ
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
โอ้ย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 
ฟังตามเพื่อนว่า
ดันเต้อย่างนี้ผมเลย
โอ้ย
จบเลยจบเลย
ตีมาเยอะแล้วก็เต้ตีมาเยอะโอ้ โคตรตีเลย โอ้
เนี่ยเนี่ย
อ๋ออะไรอยู่นะ
โอ้ยไม่ตายก็ดีเลย ฉีดยาบ่อยเกินฉีดยาบ่อย
เรียบร้อย
คาเมง
สองตัว checkpoint ไว้ บน
โอ้ยเฮียโอ้ย
กระสุนมึงเยอะจังไว้แค่ยิงเป็นแลมโบ้เลย พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว โอ้ยเริ่มตามมาสักทีไอ้เหี้ยโคตรเบื่อเลยเป็น zombie ทั้งตา โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย ลงลิฟต์กันดีกว่า ระหว่างรอลิฟต์เราก็เล่นเกมงูกันดีกว่านะครับ อ๋อทำไมลิฟต์มาเร็วจัง ไม่เป็นไรเราก็เล่นไปด้วยเดิน เล่นไปด้วยเดินไปด้วยดีกว่านะครับ ก็ลิ้นพัน เออชวนผู้เล่นดีกว่าเปิดเพื่อนมันรับ เชิญใครดี ไอ้นี่แล้วกัน กดเชิญตรงไหนวะ โอเคนะครับ ไอ้เหี้ยดำ ไปเลยนะ ไปเลยนะ ระวัง SCP หมึกดำด้วยนะ เฮ้ยมีด้านหลังกู เอาดูจับเข้าไปตีเลย ทางนี้กว่าครับท่านผู้ชมอย่างก็รอด เอาไม่รอด ตาย โอ้โหกูตายอีกแล้ว
เกิดเลยเขาเกิดเลย
เฮ้ยเรามีลูกซองกับลูกโม่ว่ะ
เขาตายไม่เกิดเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการแต่งลูกโม่ที่แท้จริงมันแต่งกันยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องรอลำกล้องก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ลำกล้องธรรมดา เอ๊ะมันดูยาวไปหน่อยว่ะ ลำกล้องสั้นเลยนี่ อธิบายลูกโม่ผมแบบสั้นๆผมใส่ลูกซองกระสุนลูกซองไว้เพื่อยิงระยะใกล้ส่วนใส่สโคปไว้ยิงเพื่อยิงระยะไกล แล้วก็ใส่ไฟฉายด้วยเผื่อมันไฟดับ สุดยอดไม่ใครทำเหมือนผมได้ เฮ้ย ใครจะทำอะไรเหี้ยปืนโคตรเหี้ยเลย เราเล่นเกมงูดีกว่าครับ ว่างรอลิฟต์ 4คะแนน 4คะแนนต้องออก ไปแล้ว 4คะแนน โอเคไป let's go ไปกันต่อ
โอเค ดักไหมดักตรงนี้แหละ
ดักเลยดักเลยดักเลย
ใกล้กันเลยเนี่ยดักเลย
ไอซอนอยากได้ลูกโม่กูเปล่า
ทำไม
ลูกโม่กูใส่กระสุนลูกซอง ติดสโคป
มา
สั้นๆ
มุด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 ปิดรีบปิดรีบปิดรีบ
หมุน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  อยู่ริบๆอยู่เกเรอยู่เกเร เออกอแตกกอแตกกอแตก
แบบ ไปตู้วะ
อะไรอะใครระเบิด ไม่มาไม่มามันอยู่ด้านล่าง ดักรอไว้เลยก็ได้ดักรอไว้อยู่นี่
ไม่ชาตีไอ้เหี้ยมัน น้อยอยู่สุดเลย
เอ้ย หาด้วยหาด้วย เฮ้ยมันขี้อะไรอะ
หายบัวได้ใจเด้อ
เอ้ยเอ้ยลูกโม่ซองเนี่ย โอ้ยเป็นไรสุดยอดมาเลยทีนี้ผมเกือบโดนไมโครช็อตตาย แล้วผมก็ใช้ลูกซองผมยิงอัดหน้ามันจนร่วงไปได้ ผมบอกแล้วลูกโม่ผมโกง ลูกโม่ที่แต่งได้ดีที่สุดในโลกโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตาต่อไปกันดีกว่านะครับ เว้ยเริ่มมาเป็นการ์ดเลยว่ะ ไม่อยากเป็นการ์ดเลย และนี่ก็คือคีย์การ์ดของผมนะครับโคตรสวยเลย
โอ้พ่อแม่
โอ้โห
โอ้พี่จะ
เริ่มมามันก็เอากูเลย โอ้ย
การ์ดผมนะพี่ชายอย่าพูด
โอ้เริ่มมากูก็ตายเลยโอ้ย ผมมันฆ่าเพื่อนผมทีละคนเลยวะ
ใจเย็นครับ
โอ้ทำไมไม่ฆ่ามันวะกาด เออ
มึงยิงใส่กระสุนโอ้
ไหนๆก็จะจบคลิปแล้วโอเคผมมาจบคลิปด้วยการเป็นนายเทลดีกว่าเมื่อกี้ผมเกิดเป็นเคออฟไปแล้วแล้วผมไม่ได้อัดมา ลืมอัดมา
โอเคครับ แล้วทิ้งใครอ่ะ
อู้แต่คีย์การ์ดของนายเทลนี่มันสวยกว่านั้นเนี่ยสวยมากๆเลย โคตรสวย แม่งมีรูกลมๆด้วยไหมมีไว้ทำไมแต่มันหมุนได้นะ
ต้องมาแปะกูต้องมาแปะ
เอายาไปยาไป
เก็บ
เฮ้ยเหี้ยหมออยู่ข้างใน
กูได้เสียงคนดังกูได้เสียงคนดัง
ขาวไอ้ขาวขาวหลังขาวขาวอยู่หลัง
โอ้ไม่ใช่ขาวคนเดียวไม่ใช่ขาวคนเดียว
ไอ้กูยังบอกแล้วบู้หมอดักไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
โอ้อยู่ดีๆก็หน้ามืดไอ้เหี้ย
กูมาเหลือสองคนแล้วไอ้เหี้ยตายตายหมด
โอ้ตายหมดเลย หมดเลย
คิดยังไงแบบตัวส่วนกับ
เชื่อกูยัง
Ну давай, бодрей! Тактику смени, я не знаю!
ไม่ทันแล้ว
โคตรแย่
อันเดอร์เทเกอร์โอ้ยตาย
บ๊ายบายเซียนโล
ไอ้เหี้ยหมอดักพอดีเลย
ผมคิดว่าเรามาจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่ากับการชัยชนะของ SCP โอเคส่วนคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็ ค่อยมาดูกันครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ เฮ้ย ที่ชาร์จอยู่ไหน